Workpoint เขาจะมีผู้บริหารอยู่สามท่านมั้งครับ สามท่านคือท่านที่หนึ่งคือท่าน พี่ตาปัญญาเนี่ยแล้วท่านที่สองแล้วท่านที่สามเนี่ย บังเอิญเขาเชิญผมไปออกรายการที่ Workpoint ปรากฏเขาก็มาต้อนรับผมนะครับทั้งคุณตาปัญญาด้วยทั้งสามแล้วคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่า ผู้บริหาร Workpoint อันดับสองหรืออันดับสามก็ไม่รู้นะครับ เขาเป็นน้องของ คุณธเรศสดศรี คุณธเรศสดศรีซึ่ง เป็นนักอนุรักษ์ เป็นนักอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ร้องเรียน คนไปบุกรุกป่า ไปทำเหมืองที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีและคุณธเรศสดศรีก็ถูกฆาตกรรม คนร้ายฆาตกรรมใช้ข้าวหลามไปยิง เห็นแต่รอยเลือดแล้วก็อุ้มหายไป หาศพไม่เจอ ผมก็ไปทำคดีนี้ในวันที่ผมไปดูที่เกิดเหตุก็เจอเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ไปกับคุณแม่ นะครับมาขอร้องผมว่าให้ช่วยตามหาช่วยเหลือพี่ชายเขาด้วย นะครับ เวลามันก็ผ่านมา น่าจะปีสี่แปดหรือสี่เก้าไม่รู้นะครับแต่ห้าเก้า ห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม หกสี่ผ่านมาสิบห้าปี ผ่านมาสิบห้าปีเด็กหนุ่มคนนั้นก็กลายมาเป็นผู้บริหารของ Workpoint มันเหมือนละครมันเหมือนหนังอ่ะวันหนึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาขอร้องให้เราช่วยตามหาพี่ชายเขา นะครับ ตามหาพี่ชายเขาช่วยเหลือ นะครับผมก็ช่วยเหลือเต็มที่นะครับ